สวัสดีจ้า อืม พาชม บรรยากาศ รอบรอบเถียงนา นำ เถียงนาน้อยนำกันเด้อพี่น้อง ส่องเข้าไปในเถียงก็มืดอึคือล่ะพี่น้อง <laughs> พู้น โอ้ อืม การเป็นอยู่ ของคนบ้านนอกบ้านนาเราก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อืม หาฟืน หน้าแล้งก็หาฟืนมาไว้ พอได้ใช้ หน้าฝนมามันก็ มีใช้มีฟืนใช้ ถ่านก็ใช้สมกันอยู่พี่น้อง อืม อือ เอา ฟืนสอดใส่ก่อนพี่น้อง อือ มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย สอดฟืนใส่ก่อน โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ มือหนึ่งก็ ฟืนใส่ เดือดแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วล่ะ อืม เปิดเบิ่งก่อน แล้ววางใส่น้อบัดนี้ อืม ซิมเบิ่งก่อนนะพี่น้อง น้ำยานางใส่ข้าวเบื่อ ใส่ลูกโดดพร้อมเด้อพี่น้อง พริกอ่อนน้อยน้อย เก็บเอาอยู่นำข้าง เถียงนี่ล่ะ ใส่ลูกโดดหลายอยู่พี่น้อง อืม พริกอ่อนใส่เป็นหน่วยบ้าน ตามประสาพื้นบ้านเราเอิ้นลูกโดด <laughs> ใส่บักพริกเป็นหน่วยบักพริกอ่อนเป็นหน่วยเพิ่นเอิ้นลูก พาเอิ้นลูกโดด อือ แต่พ่อแต่แม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาเอิ้นมาล่ะ อืม ซิมก่อนพี่น้องเดือดแล้วล่ะ อืม นัวนัวน้ำปลาแดก เออ โอ๊ย น้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ เอิ้นปลาแดก ภาษาพื้นบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นัวนัวใส่น้ำปลาร้านัวดีพี่น้อง ผักอีตู่ลงก่อนบัดนี้ อือ ผักอีตู่ลาวบ้านเรา อือ น่า อือ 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 สุกแล้วพี่น้อง อือ อือ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ย่ายูนก็สิได้ยกหม้อลงตั่วบัดนี้ อือ เดือดดีแรงพี่น้อง ฟุ้งๆเลย แนวอั่นยกหม้อก็ได้ อยู่พู้น อือ อือ ไม้ขัดนี่ล่ะ ไม้ขัดยกหม้อจั่งสิได้พี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ